ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะ มีภารกิจที่เรียกว่าปิ่นโตตุ้มตุ้ย โดยศูนย์บ่อยางสงขลาที่จังหวัดสงขลานะคะ คนในชุมชนช่วยกันทำอาหารใส่ปิ่นโต เพื่อนำไปดูแลชุมชนคนเปราะบาง เท่ากับเป็นการดูแลกันในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ
ปิ่นโตที่วางอยู่นี้ เป็นของชาวบ้านกลุ่มเปราะบางและคนว่างงาน ที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด-19 ได้ทยอยนำมาวางไว้บริเวณหน้าศูนย์บ่อยางสงขลาพึ่งพาตัวเอง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา พร้อมของป้ายระบุชื่อและจำนวนสมาชิกในครัวเรือน เพื่อรับอาหารจากครัวชุมชน ที่ตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เย็นวันจันทร์นี่คือเราจะ มีรับลงทะเบียนล่วงหน้า จะมีคนมาแจ้งว่าวันอังคารน่ะเขาจะมารับบริจาคอาหาร เราก็จะทำเมนูตามที่เราช่วยกันคิด ซึ่งตัวพี่อาจจะเป็นตัวกำหนดหลักเรื่องเมนู เพราะพี่จะรู้ว่าในกระเป๋ามีตังค์อยู่เท่าไหร่ สมาชิกเขาก็จะรับทราบตรงนี้ ส่วนใหญ่นี่คือเราจะเน้นของที่เรามีค่ะ คือซื้อค่อนข้างน้อย ซื้อนี่จะมักจะเป็นพวกเครื่องปรุงรสที่เราทำเองไม่ได้อะนะคะ ก็จะใช้ผักใช้อะไร ที่มีถ้าที่ชุมชนไม่มีที่ศูนย์บ่อยางไม่มี ก็จะไปขอเพื่อนบ้าน
โดยครัวชุมชน จะมีทีมแม่ครัวอาสาเข้ามาช่วยจัดเตรียมวัตถุดิบพร้อมปรุงอาหาร ส่วนวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหาร ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง จากกิจกรรมส่งเสริมรายได้ เช่นการทำปลาตากแห้ง การทำน้ำยาล้างจานและนำไปขาย ส่วนกำไรที่ได้จะนำออกมาเป็นทุนหมุนเวียนในการทำอาหาร
ก็เลยก็เห็นอยู่ว่างๆก็ไม่ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆเป็นแม่บ้านทำกับข้าวอะไรที่บ้านเสร็จก็มาช่วยทำเขา แกก็ไม่ได้จ้างนะแกว่าแกก็ไม่มีตังค์ใครจะมาช่วยก็มา จะมาทำปิ่นโตแจกชาวบ้าน เราก็สบายใจที่มาช่วยมาทำให้ เขาได้ทานกันน่ะ เราก็ได้ช่วยไปในทางที่ว่า เราก็ลำบากก็มันก็ยังชั่วขึ้นมาหน่อยแต่ให้ดูว่าคนที่ลำบากกว่าเราก็มีเยอะแยะ
ปีนี้เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของศูนย์บ่อยางของแม่ครัวที่มาทำแล้วไปขายแล้วได้กำไรแล้วเอากำไรนี้มาแบ่งปัน มันทำให้เกิดความสุขที่เพื่อนร่วมชุมชนได้มีการแบ่งปันกัน ยิ่งในโควิด <laughs> รอบใหม่ ส่วนใหญ่แล้วมีการประเมินกันในสังคมวงกว้างว่า คนขาดที่พึ่ง ทางใจ มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เพราะฉะนั้นศูนย์บ่อยางให้อาหารพร้อมด้วยความอบอุ่นทางใจ และก็ยินดีที่จะเป็นมิตร กับทุกคน ไม่ได้มารับอาหารก็ได้ค่ะ
ซึ่งอาหารจากคนชุมชน นอกจากสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านอาหารของชาวบ้านกลุ่มเปราะบางแล้ว ยังทำให้รู้สึกอิ่มใจในการช่วยเหลือ และดูแลซึ่งกันและกันของคนในชุมชน ในช่วงสถานการณ์วิกฤตนี้ได้อีกด้วย นักข่าวพลเมือง ศูนย์บ่อยางสงขลาพึ่งพาตนเองรายงาน